ดุดันอย่างลงตัว โดดเด่นแบบมีสไตล์ พบกันที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถที่ Ford เจริญนครนะครับ เป็นรถรุ่น NEXT-GEN EVEREST Wildtrak นะครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในส่วนของตัวสีนะครับ เป็น Lux Yellow นะครับ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็เป็นสีพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัวท็อปของตัว Everest เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์แบบ e-shifter ด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปดูรอบคันของตัวรถนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัว EverestWildtrak กันครับ
บนฝากระโปรงนะครับ จะติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกนะครับคำว่า Wildtrak นะครับ เพิ่มนะครับในส่วนของความโดดเด่นนะครับ ให้ตัวฝากระโปรงนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว NEXT-GEN EVEREST Wildtrak เลยนะครับผม ในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ ปรับลดมุมลำแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ป้องกันไฟแยงตาด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ตัว EverestWildtrak นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เซนเซอร์มีมาทั้งหมด หก จุด ไฟหน้า แอล อี ดี ในรูปแบบ C-Clamp เป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวัน เทคโนโลยีในการขับขี่ขั้นสูงนะครับ ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ ระบบ Stop and Go และระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนบนถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอด ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ระบบตรวจเช็คลมยาง อยู่ใน Next Gen Everest Wildtrak คิ้วล้อ สาม นิ้วนะครับ เป็นสีเทาดำแบบ Piano Black นะครับ ติดตั้งจากโรงงาน ล้ออัลลอย ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยางขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ กระจกเป็นสีเทาดำแบบ Piano Black นะครับ กระจกมีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ในเลนกระจกมี blind spot ด้วย เตือนจุดอับด้านข้างรถ ราวหลังคาของ Everest Wildtrak นะครับ เป็นแบบยกนะครับ ก็ไว้ติดตั้งในส่วนของ rooftop นะครับ หรือว่า rack หลังคานะครับผม ฝาท้าย Everest Wildtrak นะครับ เป็นแบบ hands free นะครับ สามารถเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ หรือจะกดปิดจากฝาท้ายก็ได้ด้วยนะครับ ถือของมาหนักๆนะครับ ใช้เท้าเตะแบบ kick sensor นะครับ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับผม
หรือจะเลือกปิดภายในตัวรถก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เบาะแถวที่สามปรับและพับแบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า พื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น อุปกรณ์ภายในและความสะดวกสบายภายในสีดำตกแต่งสไตล์ Wildtrak แท่นชาร์จไร้สาย หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดแบบสี สิบสองจุดสี่ นิ้ว เบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำพร้อมเดินด้ายสีส้มและโลโก้ Signature Wildtrak ที่เบาะคู่หน้า เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทาง เบาะแถวสามปรับไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาอิสระ ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอยู่ใน Next Gen Everest Wildtrak ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ สาม ช่อง พร้อมช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ หนึ่ง ช่อง หลังคา Panoramic Moonroof ใช้งานง่ายเพียงกดปุ่มเปิดปิดที่หลังคาก็สามารถเปิดปิดหลังคาได้แล้ว
จากการพาชมนะครับรอบคันของตัวรถ Everest Wildtrak นะครับเป็นรถที่
ลูกค้านะครับตามหาอีกหนึ่งคันเลยนะครับ ก็ในส่วนของลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อสอบถามนะครับ ในเรื่องของตัวรถ Everest Wildtrak ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แคมเปญและโปรโมชั่นหรือไฟแนนซ์นะครับในรถรุ่น Next Gen ต่างๆนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ชาแนลที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชมรถรุ่นไหนของ Next Gen อีกฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I am Team Ranger.